คุณโมมีคิกุนะครับ ดูตลอดค่ะนะครับ อ่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศการทำงานยามค่ำคืนรื้อซากตึกเนาะ รองผู้ว่าบอกค้นไม่เจอใครแล้วอ๋อครับผม สวัสดียามพบค่ำสวัสดีครับผมคุณภาษาจีนใช่ไหมคุณภาษาญี่ปุ่น มาดูการค้นหาผู้สูญหายตึกถล่ม กนกเพชร พี่แดนเบอร์เจ็ดสุดยอดนะนายปฐมพร อ่ะนี่ครับบรรยากาศช่อง YouTube มานาสตอรี่ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ครับยามค่ำคืนการทำงานเนาะ ตอนนี้ ดันดันให้ได้ห้าร้อยไลค์ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจมานาสตอรี่ด้วยนะครับ เอาอีกห้าร้อยไลค์ครับใครยังไม่กดติดไลค์ ใครยังไม่กดไลค์ฝากกดไลค์ด้วยนะครับมานาสตอรี่ฮะ อุ้ย พรุ่งนี้คุณวันกลับบ้านรับลูกมาอยู่ไทยแล้วโรงเรียนจะเปิดอ๋อนะครับ แม่ผันโบกมือบายบายนะครับ เขาจะหาอีกจุดตรงแมคโครสีเขียวเบอร์สามเก้าอ๋อนะครับ เพราะตอนแรกรถเครนตั้งอยู่อ๋อนะครับผม นู้นใช่ไหม สีฟ้าใช่ไหม สีเขียวมิ้นท์ใช่ไหม เขาจะหาตรงนั้นนะ ภาษาเกาหลีสวัสดีค่ะอ๋อคนเกาหลีนะครับขออภัยครับผม สวัสดีคนเกาหลีมาดูตึกถล่มครับค้นหา ค้นหาตึกถล่มยามค่ำคืนครับ เอาสี่ร้อยเจ็ดสิบไลค์อีกสามสิบไลค์เร็วเขาขอ ก่อนลงไลค์อีกสามสิบไลค์เร็วกดไลค์ให้หน่อย มานาสตอรี่เร็วอีกสามสิบไลค์เร็ว ใกล้แล้วใกล้แล้วจะครบห้าร้อยไลค์แล้ว กดกดกดเร็ว <laughs> จะครึ่งแล้ว <laughs> สีเขียวมิ้นเป็นกองจากโซนบีครับตรงนั้นถึงพื้นดินใหม่อ๋อคุณศักดิ์สิทธิ์นะครับ อ่ะ ค่ำแล้วแอดกินข้าวหรือยังคุณเอกสิทธิ์ยังครับผมเดี๋ยวนี่นะฮะว่าจะถ่ายถึงทุ่มครึ่งนี่แหละ ตอนนี้ก็ รอให้ครบ อ่าสี่ร้อยเจ็ดสิบไลค์ก่อนโอ้ยสี่ร้อยอ่าครบห้าร้อยไลค์ก่อน เออ คุณวราทีสวัสดีครับผม อ่าดันดันไลค์ให้ด้วยนะครับ เอฟ ซี ใครเข้ามายังไม่กดไลค์ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ก่อนลงไลค์ตอนนี้ แล้วเจอกันพรุ่งนี้เช้านะฮะ ยามค่ำคืนการรื้อซากตึกถล่มครับ คุณนุดาราคุณสารีนะครับไม่ใช่ราตรีคุณสารีนะครับสวัสดีครับผม ก่อนลงไลฟ์นะครับอย่าเพิ่งไปไหนครับมาดูคลิปก่อนผมจะปล่อยคลิปเด็ดนะครับอีกสองคลิปนะฮะ <laughs> เป็นคลิปที่เจ้าที่เขาเจออะไรที่น่าสงสัยนะ ในโซน บี เขาไปกันเป็นร้อยเลยเขาไปค้นหานะครับ ในปล่องลิฟต์นะ รอดูกัน ดินตรงแมคโครสีเขียวสูงขึ้นมากอีกแล้วไม่มีรถขนหรือครับอ๋อกำลังทยอยขนครับผม วันนี้รถน้อยรถไม่เยอะ แมคโครหยุดงานเยอะวันนี้ เออตอนหัวค่ำกี่คันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอ่ะแปดคันอยู่ เอานะครับก็น่าจะได้เวลาอันสมมาพาควร <laughs> ขอบคุณทุกคนนะครับไม่ถึงไลค์โอ้ไม่ถึงห้าร้อยไลค์เนาะแต่ไม่เป็นไร อ่ะก็ เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปไหนครับผมจะปล่อยคลิปตอนที่เขาเจอ ทองคำนะ ตอนที่เขาลงไปเจอทองคำนะผมจะปล่อยคลิปตรงนั้นนะรอดู นะครับที่เจ้าที่ไป ตรงปล่องลิฟต์นะใช่ไหมตรงอ่าผนังลิฟต์ใช่ไหม ที่เจ้าที่กู้ภัยประมาณ สี่สิบห้าสิบ คนนะเอาหัวแก๊สไปเป่าตรงปล่องอ่าตรงอ่าตรงผนังลิฟต์นะ แต่ไม่เจอร่างคนแต่ว่าเจอทองคำนะครับ ใครอยากดูย้อนหลังรอดูได้นะครับผมจะปล่อยแล้ว แอดกลับบ้านเดินทางปลอดภัยทั้งไปและกลับนะนะครับครับผม พรุ่งนี้เช้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ ขอบคุณ สี่ร้อยแปดสิบแปด ไลค์ครับผม ใครยังไม่กดไลค์ฝากกดไลค์ครับมานาสตอรี่ครับผม ลงลงก่อนนะครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับอย่าเพิ่งไปไหนครับรอดูคลิปนะฮะ